วันนี้ได้ค้างคาวดำมานะครับ2ต้นนะครับ ต้นที่1นะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนี่นะครับ ค้างคาวดำ2ต้นนะครับ แล้วก็เป็นผักโขมนะครับ นี่เอามาปลูก ไว้แกงเหลียงก็ได้นะครับ เข้า ยาแกงเหลียง นะครับ ก็ ต้นไม้ ด่างนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าด่างแบบธรรมชาติ หรือว่าด่างโดนแดดนะครับ เอามาปลูกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดไม่รอดก็ติดตามกันนะครับ ก็ค่อยติดตามกันตอนต่อไปนะครับ ว่ามันจะรอดหรือเปล่า แล้วก็อันนี้เป็น ด่างนะครับ อยู่ใกล้กับกอไผ่ นะครับ แล้วก็อันนี้มีดอกสวยมากนะครับ เป็นหัวนะครับนี่